เอาครับคอร์ส ยกขึ้นมาลูกนี้สวยงามคอร์ส ปูตีออกเลยครับภูตีเปิดทาง 1-0 ครับ สวัสดีครับเพิ่งเข้ามาโอเคครับเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะ ยกมาสกิด ลูกอื่นก็มีเลยพี่ยกเนี่ย
ไม่หมายความว่า พอเราตีลูก700ใช่ไหม
กีฬาแข่งเดี่ยวของเรานะครับ โอ้นี่ครับโอ้ยตกตรงหน้าเป้าหมายคือโดนสนามดินแดงครับแต่สนามดีกว่าเดิมครับเพราะว่าพื้นมันเสมอครับ ลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนหอยกมาลูกนี้ไม่ออกมาก สวยงามโอ้โหลูกนี้ครับ10 เต็ม 10
กูไม่โดนหยุดจริงแต่มันไม่ตรงวะโอ้
ภูกอดกันเลย ภู drop มาลูกนี้สวยงาม
เอาเล่นจะลืมลูกเองเนี่ยมันเล่นลูก
ภู สวยงาม2 แต้ม โอ้ สวยงาม10 เต็ม 10อ่ะสัก6 โมงกลับไปแล้ว เพิ่งกลับบ้านตอมแต้มเห็นไหมตอมแต้มบอกเพิ่งกลับบ้านสวยงาม2 แต้มพักอยู่ครับ ภูยกขึ้นมา ลูกนี้สวยงามนี่ครับ drop น้องภู drop สวย ฮอตนี่ครับบอกแล้ว เสื้อสีน้ำเงินกี่ปี12 ปีครับ นี่ครับเอาภูถึงเวลา ภูยกสวนนี่ครับติดด้วยครับ